ตัดง่ายละอ่อนเล่นนะ โอ้ คมขนาดครับ หรือช่องใบจั๋นมีเดียครับ วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับ มาแอ่วโต้งมาตัดหญ้าดีกว่าครับ นี่ดูพ่อเลย พ่อตัดรอละ ตัดง่ายละอ่อนเล่นนะ เออ ระวังต้อน้ำลำไยเด้อ เออ เดี๋ยวนี้แม่ตัดก่อน เฮ็ดตัดเถอะพ่อ โอ้ คมขนาดครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เหนื่อยมากครับ โอ้ บ่าแป๊ว
เปลี่ยนไป
ร้านน้ำหอม นี่บ่าแป๊วน้ำหอมครับ
เปลี่ยนเนี่ย หมีน้อยนะ น้อยขี้มูก
น้อยหมี เออ แต่หัว หัว มา มา เอาบ่าแป๊วอะ นี่แป๊วน้ำหอมนะครับ ตกใส่หัวเลยวะ นะ เอ้า โอ้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
ตกมาแล้วครับ
มันยอดมาก
อ๋อครับ
ต้นนี้ ต้นนี้
โอ้ สองแก่น เน่าเลย เออ มันได้กินนะครับ ปลาเน่าไปครับ เออ กว้าง แปลกเลย เฮ้ย แปลก
กินเนี่ย มะพร้าวเลยนะ
แปลง
เออ บ่ดี
แปลงแปลกจะเข้าเลิก เออ บ่ดี
อันนี้ดี อันนี้ให้ดี
อ๋อ ปึ๊บ นี่ให้ดีแน่นอน
นี่มันเบา
ได้กินสักเตี้ย ปอกเปล่าหนึ่งลูก แค่ครึ่งนาทีครับเวยขนาด แต่ก่อนเป็นปอกแต่บอกเปล่าน้ำหวาน เดี๋ยวนี้แยงละเนี่ยสวน
แตก
ค่อยๆแอน ส้มกันเนี่ย ไอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สี่แกน นี่ทำแกนหรือสามแกน ปูนทำแกนใช่แกบ่ เย็น
หลอดก็มี อย่างก็มี
ดื่มมากเลย อันนั้นออกเลยนะ งบจะเคี่ยวปอมเลย
จาก
มันได้คุ้มแล้วเลย
น้ำแมงมีพระหนูจากน้ำแมงพระดูหอเหนียว
เด้งจะเคี่ยวปอม
อันน่ะมันก็ไอ้ก็มีดสาพระมีดฮะที่แข่งฮะ
ว้าวหาบ่คุ้มละ แปด งานไอจีมมาแล้ว
อารมณ์ดีอ่ะ บาตีมาแตะที่ฮะ
ดื่ม
แต่นั่นนะแปลงซ้อนอ่ะ
ลามก่อน
นี่
ไป
ก็นอกนะมันบอกอะไร
อ๋อไทยฮะไทยนี่
ไม่ นี่แกงปาก <laughs> ปากเบี้ยวเลยครับ แกงควักไปเลย
ฝาก
ชิมกัน
ความฝากขายหุ่นเลย
นุ่มๆอ่ะ ชิมกัน
ฮะ
เฮ้ยอ่ะ น้ำอ่ะ อี ไม่ได้กินนะ ไอ้ พวก ปลาน้ำหอมครับ อ่อนดี ไป โอ้ยนี่ ง่ายเลยครับนี่ โอ้ง่ายแล้วไป กามเดียวได้นี่ ปลาน้ำหอมนะครับนี่ มากินก่อน
เอาเนี่ย คือ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นายบอกจริงหรอ
มาครับ อร่อยมาก นี่อย่าง
นะอยู่ทุกที่
นะ เกือบราคาไป3 ปอนด์ โดนแย่อย่างนี้เอาเนี่ยหมอแม่ละตรง ที่ล้ำเหลือ
เนี่ยแล้วสองเขาจะ
แกะแง่ คุ้ม นะครับ พริกแต้ พริกโหด นี่พริกแต้ครับ
แต่ก็มีหกมี
โหดขนาดโอ้โห นี่ นักขนาดครับ พริกแต้
เอาพริกชุกค่ะ
กินเลยนี่ บ่เผ็ดเลยครับพริกนี้
อร่อยนะหวาน
อร่อย หวาน นี่แหมแกน
เป็นบ้านี่
นี่แหมแกนนะครับ บ่เผ็ดเลยครับ เหมาะ ปิ๊กบ้านดีกว่า
เนี่ยดีกว่าเนี่ยฮะ
มันได้เวียกได้ก๋าน